สวัสดีครับ หากคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ แปลว่าคุณกำลังสนใจที่จะทำโฟโต้เค้กนะครับ หรือจะเป็นเจ้าของเครื่องปริ้นโฟโต้เค้กของ Inkman นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวชุดโฟโต้เค้กของเราเนี่ยจะมีโปรแกรมอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า photocake Designer Pro เวอร์ชันหนึ่งนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับออกแบบมาไว้สำหรับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเอารูปเข้ามาในตัวโปรแกรม แล้วก็ทำเป็นโฟโต้เค้กอย่างที่คุณเห็นที่เขาทำกันนะครับ แล้วมันจะทำได้ง่ายมากนะครับ นั่นหมายถึงตัวอย่างที่ผมกำลังยกตัวอย่างเนี่ย ผมเอารูปเข้ามานะครับ ผมทำการตัดนะฮะ ตัดรูปให้เป็นวงกลม เพราะฉะนั้นสมมุติว่าลูกค้าของคุณเนี่ยส่งรูปออกมาแล้วเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะ crop จะ crop เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือจะเป็นวงกลมก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วหน้าโฟโต้เค้กส่วนใหญ่จะเป็นวงกลมใช่ไหมครับ คุณสามารถ zoom in zoom out แล้วก็กดติ๊กถูกนะฮะ ทีนี้แผ่น เอ สี่ เอ่อ แผ่นสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้ที่ต่างก็คือแผ่นสี่เหลี่ยม เอ่อ ของ icing sheet นะครับ คุณจะเห็นว่าขนาดวงกลมตัวนี้คือ สิบเก้า อ่า สิบห้าจุดเก้า เซนนะฮะ ซึ่งเราสามารถย่อขยายได้ อ่า สมมุติว่าคุณเตรียมหน้าเค้กเอาไว้แล้วว่าหน้าเค้กของคุณเนี่ยคือ สิบสาม เซน คุณเองก็สามารถที่จะย่อขยายรูปภาพวงกลมตัวนี้ ให้อยู่ในขนาด สิบสาม เซนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งปริ้น เดี๋ยวรอ print preview แป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถสั่งปริ้นโฟโต้เค้กตัวนี้ที่มีขนาด สิบสาม เซนได้เลยนะฮะ ง่ายมาก ทีนี้ไม่ไม่พอนะครับ คุณจะไม่ใช่แค่แต่งแค่นี้โปรแกรมของเราสามารถที่จะใส่ข้อความวันเกิด วันวาเลนไทน์ วันสวัสดีปีใหม่และอื่นๆไปได้นะครับ เช่น ฮัลโหล คุณสามารถที่จะทำมันเอียงได้ด้วย อย่างนี้นะครับผม เราจะมีรูปของไอคอนต่างๆ สัตว์รวมไปถึงดอกไม้นะฮะ แต่ผมลองใส่ไอคอนที่เป็นรูปห่วงยาง อย่างนี้ลงไปนะครับ ซึ่งรูปภาพและก็สิ่งต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัว template คือตัวนี้นะครับ ตัว template เนี่ยก็จะแล้วแต่ธีมนะครับ แล้วแต่สมัย อ่า แล้วก็จะมีตัว template ตัวนี้ที่จะให้ลูกค้าสามารถที่จะทำให้โฟโต้เค้กของคุณเนี่ยดูมีสีสันได้นะครับ เมื่อกี้ผมยืดตัวนี้มันจะทำให้เป็น สิบสี่จุดหนึ่ง เซนเนาะ ถ้าเกิดโฟโต้เค้กของลูกค้าอยู่ในลักษณะนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ระบบการทำงานเป็นแบบ layer นะครับใช้งานง่ายคุณสามารถดึงอันนี้เข้าออก ขึ้นลง จะกรุ๊ปมันไปด้วยกันนะครับหรือจะ back ย่อกลับเพื่อไปแก้ไขสิ่งที่คุณทำไว้ได้นะครับเครื่องมือนั้นเราก็มีเครื่องมือของการ flip การ crop นะครับมี grid ตารางให้คุณได้สามารถที่จะ เรียกว่าไงอ่ะวัดได้ว่าอันเนี้ยหนึ่งเซนหนึ่งเซนหนึ่ง หนึ่งเซนนะครับทำให้คุณได้สามารถออกแบบได้แม่นยำมากขึ้น คุณสามารถที่จะพิมพ์ฟอนต์เพื่อจะใส่ไปเองได้เช่น น้อง ลีโอ นะครับ ชื่อลูกชายผมเองเราก็จะได้ตัวน้องลีโอนี้ออกมานะครับทีนี้คำว่าน้องลีโอนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยน ฟอนต์ได้เห็นไหมครับ ฟอนต์เราก็มีให้เลือกเยอะครับสมมุติผมชอบฟอนต์นี้นะฮะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนผมสามารถที่จะเลือกสีของฟอนต์ได้เช่นผมจะเอาสีขาว นะครับ ผมก็สามารถลากฟอนต์นี้ สีอันนี้มันสีเทาผมลากมันขาวปึ๊ด อย่างนี้นะครับผมสามารถบิดตัวอักษรได้นะฮะ support ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ คุณเองสามารถที่จะทำโฟโต้เค้กได้หลายๆก้อนภายใน ชิ้นงานเดียวกันสมมติเอารูป ลูกชายผมมาอีกรูปหนึ่งไม่รู้ว่าทำไมหน้านี้หน้าบูนะครับแต่ว่าเพื่อเพื่อขอเป็นนายแบบนะฮะอ่าลักษณะนี้ นี่ซูมๆเลยนะครับปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดคุณจะใส่ template ให้ เอาเป็นรูปอ่ะดอกไม้นี้ นี่อย่างนี้ก็ได้ หรือจะเป็นอย่างนี้นะครับ และอาจจะใส่เป็นข้อความ ข้อความ ผมกดเลยผิดข้อความ Happy birthday Happy birthday ผมจะชอบแบบนี่สีสันเยอะๆหน่อยเอามาใส่ icing ข้างล่าง เพียงแค่นี้เองนะครับถ้าคุณทำการกด save คุณก็จะได้ไฟล์ JPEG ลงมานะครับเมื่อเปิด JPEG ปุ๊บอ่าคุณก็สามารถเอาไปใช้ งานปริ้นได้นะครับถ้าเกิดคุณกดปริ้นเลย นะเนี่ยมันก็ zoom preview นะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือก เอ่อ วิธีการ setting ต่างๆนะครับเป็นเพื่อจะให้เหมาะสำหรับการปริ้นภาพ icing ที่ชัดเจนนะครับเพียงแค่นี้เองครับนี่คือ photocake Designer Pro ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ทำร้านเบเกอรี่อยู่นะครับไม่ต้องใช้ Photoshop นะครับไม่ต้องใช้โปรแกรมที่ยุ่งยากเลยใช้ photocake Designer Pro เพียงเท่านี้เองลูกค้าก็สามารถที่จะทำเค้กสวยๆได้ง่ายๆลดต้นทุนของเวลาลดการที่จะต้องมาเรียน Photoshop นะครับพนักงานหรือแม้กระทั่งน้องๆเด็กๆก็สามารถทำได้นะครับโปรแกรมเราออกแบบให้ได้ใช้ได้งานได้ง่ายมากนะครับผม สนใจก็ติดต่อเลยครับ photocake thailand dot com นะครับ หรือร้าน Inkman MicroInk ทุกสาขาทั่วประเทศที่จำหน่ายโปรแกรม photocake Designer Pro ตัวนี้ หลังจากนั้นสวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกท่าน